สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ มาเลวันพุธนะครับมาเลวันพุธของวันที่นะครับของวันที่ 25 นะครับมิถุนายน 2563 นะมาเลก็จะมีทุกๆวัน จะมีทุกๆวัน พุธแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับวันพุธแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับจะมีวันพุธวันเสาร์อาทิตย์นะครับ มาเลก็คือเลขจากประเทศมาเลเซียนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ออกเวลา 6 โมงเย็นถึง 6 โมงครึ่งนะครับของทุกวันพุธเสาร์อาทิตย์นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเดี๋ยวฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดแชร์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะมาชมกันเลยดีกว่าเนาะ เอาครับอ่ะจดไปนะครับ8 กับ 9แล้วนะครับ8 กับ 9นะครับ ยุงกัดเขาเข้ามาได้ยังไงก็ไม่รู้ มันก็คงบินเข้ามาแหละ จดไปนะครับ ครับจดไปนะครับ8 กับ 9นะเอามองเห็นหมดทุกตัวมัน อาจารย์เอามาไม่หมดทุกตัวนี่ ถ้า9ก็คง9 9 9 2 9 3 9 4 9 5 9 6นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งจะเอามาให้ใหม่โอ้ตัดมาไม่หมด สักครู่นะครับ ตัดมาไม่หมดตัดมาไม่หมด แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับตัดก่อน เอามันก็มาหมดอยู่นี่แต่ว่ามันเอาขึ้นไม่หมด สักครู่นะครับ เอา โอ้ย ตัดมาผิด เดี๋ยวกันนะครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ไป3 นาทีแล้วโอเค เว้ย สักครู่นะครับแป๊บหนึ่ง ตัดมาผิดอันมาเลยอยู่ข้างล่างไง โอ้ น่าละ เข้าใจแล้วครับแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ ตัดไปไม่หมดเลย ทำงานมันก็มีผิดพลาดเป็นธรรมดาเนาะช่างมันเถอะ เป็นคนอื่นโมโหแล้วเนี่ย โมโหแล้วเป็นคนอื่น ชักปืนออกมายิงตัวเองแล้ว เพราะว่ามัน เป็นเรื่องร้ายแรงมาก ทำงานพลาดแป๊บเดียว ก็ถึงขนาดจะ ใช้ปืนเลยแล้ว ไม่ใช้หรอกใช้ระเบิดก็พอ มาแล้วมาแล้วเห็นไหมมันมาแล้วครับ ถ้าเกิดบางคนรู้เขาก็ไม่ต้องเอาหมดทุกตัวก็ได้เขาจะจดเลยเพราะ8 9 2 3 4 5 6ประมาณนี้นะครับจดไปนะครับตามนี้นะ ขออภัยนะครับ ลืมจดสอบดูก่อนโอเคครับเท่านี้ก่อนแล้วกันเอามือแตะวิดีโอพักไว้นะครับจดไว้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้เฮงๆๆนะครับเย็นนี้นะโชคดีโชคดีครับ